สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Witcher Monster Slayer นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมเหมือน Pokemon Go ครับที่เราต้องเปิดในส่วนของ จี พี เอส แล้วก็เดินไปตามจุดต่างๆ อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยแล้วเนาะก่อนหน้านี้เปิดซ้อมรันในต่างประเทศเนาะโอเคครับเดี๋ยวลองเปิด จี พี เอส ก่อนนะครับเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูเนาะ โอเคนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าในส่วนของตัว เขาเรียกอะไรหน้าเกมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะทีนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าเกมนะมันจะมีในส่วนของการที่ให้เราอนุญาตในส่วนของตัว จี พี เอส นะครับตัวเนี้ยเกมเนี้ยมันจะเหมือน Pokemon Go อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปวิดีโอใช่ไหมครับอันนี้ก็อนุญาตขณะใช้แอปนะครับไปเลยก็ได้เนาะถ้าจะเล่นเกมนี้ยาวๆหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับคือเดี๋ยวมันจะโฟกัสแผนที่ในสถานที่ที่เราอยู่นะครับมีการโหลดในส่วนของ Data เข้ามานิดนึงนะครับไม่กี่ เค เนาะอันนี้ก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับนี่ พอเริ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้เนาะเออ อันนี้ก็จะมีในส่วนของตัว มอนอยู่ใกล้ๆนะครับอันนี้จะเป็นบริเวณที่เราอยู่หรืออะไรแบบนี้นะครับนะคือจริงๆเกมนี้มันสามารถเปิดกล้องได้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็น monster นะครับจริงๆสามารถเปิดปิดโหมด เอ อาร์ ด้านขวาบนได้นะครับเปิดเป็นกล้องได้เนาะวิธีการเล่นก็จะเป็นการ touch screen แบบนี้นะครับฟันแบบธรรมดาจะเป็นฟันแบบ strong นะครับแบบรุนแรงเนาะแล้วก็จะมีการฟันแบบรวดเร็วนะครับแบบนี้ เนี่ยแบบเนี้ย แบบ fast นะครับเนี่ยปัดจอซ้ายขวานะครับนี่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  ในส่วนของกราฟิกอันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับมือถือของแต่ละท่านนะในความคิดผมนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น เอ็น พี ซี ที่คอยสอนเราในช่วงแรกนะครับฝึกเป็น The Witcher ใช่ไหมผมตอบแบบรัวๆไปเลยนะครับไม่องไม่อ่านอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอ่านไม่ออก เดี๋ยวเราลองไปสู้มอนตัวต่อไปดูนะครับกดที่มอนเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของระบบนะครับกลางจอจะบอกนะว่า ตัวมอนตัวนี้มีความยากง่ายแค่ไหนนะครับก็มีเดียมเนาะ เออปานกลางนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถกดใส่พวก potion ใส่ระเบิดใส่ oil ใส่อะไรแบบนี้ได้นะครับกด auto ตรงนี้นะครับ เขาจะให้ item เรามาใช้ในช่วงแรกนะครับส่วนเราเล่นไปไกลๆนะครับมันจะมีในส่วนของระบบการ craft พวก item ต่างๆเพิ่มเข้ามาเนาะกดไฟเลยนะครับ นี่กราฟิกก็ถือว่าใช้ได้ประมาณนึงนะครับ ดูในจอโทรศัพท์ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยเล่นแบบ fast นี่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 จิ้มจิ้มจิ้ม เดี๋ยวมันจะมีการใช้ skill ด้วยนะครับเนี่ยไล่เวทอะไรแบบนี้นะครับปาระเบิดไป ตูมโอ้โห สุดจัดนะ ถามผมว่ากราฟิกดูดีไหมก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับทีนี้นะครับต่อมาก็ต้องมีการสร้างตัวละครนะครับ การสร้างอวตารของเกมนี้จะเป็นอวตารที่สำเร็จรูปนะครับเราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเลือกเลยผมเอาตัวแรกแล้วกันนะครับขวาบนเนาะแล้วก็ใส่ชื่อนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับตกลงแล้วก็ continue เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็จะมีพวก quest ต่างๆนะครับคือไม่ต้องแปลกใจนะคือช่วงนี้มันเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับจริงๆมันมีเสาอะไรอยู่ข้างนอกด้วยนะครับแต่ว่า เขาจะเสริมมอนมาให้บริเวณในบ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยเห็นปะเฮ้ยเลเวลยี่สิบสามเลยเหรอ โอเคครับผมเห็นมอนบริเวณรอบๆตอนที่ผมอยู่ไหมครับ มันจะมี monster ค่อนข้างแบบหลากหลายเนาะจริงๆมันจะมีอยู่บริเวณรอบๆอื่นๆอีกนะครับ มีพวกเป็นทรงเป็นเสาอะไรแบบนี้นะครับนี่มีมอนบอสอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับนะ แล้วก็ด้านขวาบนนะครับ มันจะมีในส่วนของตัว quest บอกอยู่นะ แต่เราสู้มอนบริเวณตรงนี้ก่อนก็ได้นะ ไม่เดินไปไหนนะ เพราะว่าไม่ไปอยู่แล้วนะครับ กด auto เลย แล้วก็สู้กัน มา เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ นี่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 โห เหมือนเขาให้ของมาเพียบเลยท่านผู้ชม เลเวลแบบดูแบบโหดเลยนะ นี่แล้วก็มีเวทมนต์นะครับ มีการไล่เวทอะไรแบบเนี้ย ผมมั่วเลยเนี่ย ผมยังไล่ไม่เป็นเลย <laughs> โอเค ฟันอย่างเดียวกัน นี่ นี่แน่ นี่แน่ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเรียบร้อยเหมือนกันนะ ไอตอนไล่เวท เหมือนเคยเล่นตอนเซิร์ฟนอก มันจะมีเส้นขึ้นมานี่ผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่านะ เออ หรือใครมีคอมเมนต์แนะนำสามารถคอมเมนต์แนะนำใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของการเล่นเพิ่มเติมนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูในส่วนของเมนูต่างๆ เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ด้านซ้ายล่างมันจะมีในส่วนของตัวเขาเรียกไอคอนสั่นอยู่นะครับ เห็นปะเราแตะไปเลยตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกอะไร เป็นในส่วนของสถานที่ที่เราอยู่นะครับ location ของเราอะไรแบบนี้นะ มันจะอิงจากในส่วนของตัว map ที่เราอยู่นะครับนะ เราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาตรงนี้เนาะ กดมามันก็จะมีบอกนะว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แต่ว่าด้านขวาครับมันจะสามารถกดน้ำยาในส่วนของ Falcon ได้นะครับ มันก็จะบอกนะว่ามี monster อยู่ตรงไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะไปเล่นข้างนอกอะไรแบบนี้นะครับนะในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้เนาะเออถัดมานะครับด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ add เพื่อนนะครับ มีตัวละครนะครับเลเวลยี่สิบสามเลยนะที่เขาแบบเสกให้เราเมื่อกี้นะ <laughs> ทุกคนเห็นเหมือนกันนะครับ คือเขาเสกเวลให้เลย ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็มีการ add add friend ตรงนี้นะครับ สามารถเอา ไอ ดี ตรงนี้ไปให้เพื่อน add นะครับ มันใช้ตัวเลข ไอ ดี ในการ add นะครับสำหรับตรงนี้เนาะ แล้วก็เมนูอื่นๆมีอะไรอีกนะครับ มันจะมีในส่วนของกลางจอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านด้านขวาตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกเมนูเกี่ยวกับพวก quest ต่างๆนะครับ เขาบอกว่าให้เราไป craft oil อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของเนาะ เออ ร้านขายดวงขายดาบนะครับ แล้วกลางจอมีอีกนะครับ มีอ่า character นะครับ จริงๆก็เมนูเดียวกับอ่าตรงเนี้ยนะครับ เมนูเดียวกันเนาะ ต่อมานะครับ ด้านขวาก็จะมี inventory นะครับ จะเป็นในส่วนของพวกสถานที่ craft นะครับ เนี่ย เราจะ craft พวกน้ำยาต่างๆนะครับ ต้องไปหาทรัพยากร craft potion craft ในส่วนของระเบิดอะไรแบบนี้นะครับ เมนู craft อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่ โอเค อันนี้การใช้เนาะ มี item นะครับ อ่ะโดยประมาณเนาะมีวัตถุดิบว่าเรามีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างนะผู้ชม กลางจอนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของคล้ายๆสารานุกรมนะครับ เวลาที่เราไปเจอพวก monster อะไรแบบนี้มานะครับ เราสู้ไปกี่ครั้งนะครับ แล้วก็มันจะบอกนะว่า monster ตัวนี้แพ้ทางอะไรนะครับ แพ้ดาบเงินนะ แพ้ในส่วนของ fast attack นะ ก็คือการโจมตีแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็จะมีพวกขนาดมีประวัติตัวละครแบบคร่าวๆนะ เออ ยิ่งไปสู้เยอะนะครับ ประวัติมันก็จะค่อยๆเปิดเรื่อยๆนะครับสำหรับตรงนี้เนาะเมนูกลางจอ แล้วก็ด้านซ้ายล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว quest เพิ่มเติมนะครับ เนี่ย ตรงนี้เราสามารถมาอ่านอะไรตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของเมนู quest ต่างๆเนาะ คือกดเข้าไปแล้วมันจะเป็นพวกวิดีโอที่เราเข้าไปดูมาเมื่อกี้ด้วยนะครับนะ ที่เราผ่านมาแล้วอะเออสำหรับใครอยากจะอ่านย้อนหลังหรืออะไรแบบนี้ ก็สามารถทำได้นะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนู skill กันบ้างนะครับ อยู่ด้านขวาล่างเลยนะครับ skill เนาะ ก็จะมีในส่วนของสายแดง สายเขียว สายฟ้านะครับ ใครที่เล่น The Witcher กันก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ อย่างเช่น Combat นะครับ เราสามารถดูพวก skill ต่างๆ ได้นะครับนะ ก็กดที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ มีในส่วนของ Fast Attack นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมมันก็จะบอกนะ ลองอ่านรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมดูนะครับอ่ะ ถ้าเราอัพมันก็จะมี level up แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายต่อไปที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้อัพใช่ไหมเรามีในส่วนของแต้ม status มาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนนี้จะเป็นสายที่ใช้ในส่วนของพวก potion เนี่ย มีระเบิด มีอะไรแบบนี้นะครับนะ ส่วนด้านขวาตัวนี้น่าจะเป็นสายเกี่ยวกับพวก เวทมนต์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้ไฟนะครับ damage จากไฟเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อะไรแบบนี้เนาะก็ตรงนี้ลองมาดูกันได้นะครับ ในส่วนของ skill point ต้องใช้ภาษาอังกฤษหน่อย เพื่อที่เราจะได้รู้ในส่วนของ skill นั้นว่ามันมีเอฟเฟกอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ มีในส่วนของ setting นิดนึงนะครับ ด้านขวาบนเนาะ ก็จะมีในส่วนของ Video Quality นะครับ สามารถปรับได้ถึง Ultra เลยนะครับ คือปรับแล้วมือถือมันจะค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ เปิดทั้ง จี พี เอส เปิดทั้งเน็ตแล้วก็ปรับกราฟิกสุดอีกหรืออะไรแบบนี้นะครับนะ แล้วก็ผูกบัญชีก็สามารถทำได้ตรงนี้เลยนะครับ Sign in ในส่วนของ Google Play Store อะไรแบบนี้นะครับนะ วันนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม